สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สถานการณ์รักครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำพลังงานชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ดาวศุกร์ดาวจันทร์ ถ้าคุณทราบดูราศีมังกรได้นะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่ทราบวันที่ที่คุณเกิดก็ยึดเดือนมกราคมได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะคะ หมอจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ แล้วก็จะอ่านไพ่คล้ายๆเหมือนเล่าเรื่องหรือยกสถานการณ์ case study อะไรแบบนี้นะคะ พลังงานเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พลังงานมังกรนะ ไพ่ห้าถ้วยของคุณตกออกมานะคะ มังกรนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่านะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างช่วงนี้นะ Knight of Pentacles ก็ตกออกมานะ การรอคอยบางครั้งมันการรอคอยใครสักคนนานแล้วนะคะ มังกรตอนนี้คุณพลังงานแปดดาบนะคะ แล้วก็ King of Pentacles คนนั้นที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยหรืออยู่ในความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคนคนนี้หรือการกระทำของคนคนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ ความสัมพันธ์ณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ที่คุณคิดหรือคาดหวังหรือความสัมพันธ์ที่กำลังดำเนินไป แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ พลังงานไพ่ The World นะจ๊ะนะคะราศีมังกรลัคนามังกรหมอมองถึงสถานการณ์ที่มันซ่อนไว้ในใจของคุณนะคะ ปัญหาการหาทางออกไม่ได้ทางอารมณ์นะคะ น่าจะไม่น่าจะไม่ได้มีการกระทำหรือ action จากคุณ เช่น คุณรู้สึกเหมือนว่าเราจะทำอย่างไรดีกับความสัมพันธ์นี้ที่คนคนนั้นไม่ขยับเลยนะคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่มันเป็นสิ่งที่วนเวียนอยู่ในใจคุณ แล้วก็ซ่อนความรู้สึกภายในไว้นะคะ อย่างเช่น คุณอยากจะคุยกับคนคนนี้ แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะเริ่มลงมือในการโทรหาคนคนนี้ก่อนนะคะ มันอาจจะเหมือนว่าเป็นการงอนง้อทำให้คุณเสีย เสียอะไรคะ เสียอีโก้ เสียศักดิ์ศรีของตัวเองหรืออะไรสิ่งนี้ เช่น เราอยากโทรหาคนคนนี้เพื่อคุยเพื่อบอกนะคะ แต่เราก็ไม่เอ่อไม่อยากจะลดอีโก้ของเราลงไปเพื่อคุยเพื่อเคลียร์อะไรสิ่งนี้ได้แต่คิดวนเวียนเท่านั้นนะคะ เหมือนว่าปัญหาไม่มีทางออกในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่ คนที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือคนที่อยู่ในใจคุณนะคะ หรือเขาคิดหรือรู้สึกหรือจะทำอะไรนะคะ หมอมองเห็นถึงคนคนนี้นะคะ ออกจากพลังงานของคุณไปแล้ว เช่นเขาอยู่ไกลคุณ เขาเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยโทรหาคุณส่งข้อความหาคุณ แต่ตอนนี้มันไม่ได้มีสิ่งนั้นแล้วนะคะ ความรู้สึกยังมีส่งถึงกันนะคะ เป็นแค่ความรู้สึกยังระลึกนึกถึงยังคิดถึงและก็ยังเฝ้ารอคอยนะคะ การโทรจากคุณหรือเขาก็อยากจะคุยกับคุณ แต่มันมีความเศร้าใจเสียใจน้อยใจ แล้วก็เวลาเนี้ยมันอาจจะเนิ่นนานเกินไปแล้วนะคะ เขาคิดว่า นะคะสถานการณ์น่าจะเงียบ หรือหายไปนะคะ สถานการณ์มันน่าจะแบบเออเงียบแล้วหายจากกันไป โดยที่เขาอะไม่จำเป็นจะต้องโทรมาคุยกับคุณ หรือรอโทรศัพท์คุณที่เคลียร์นะ เพราะว่ายังไงถ้ากลับมาคุยหรือกลับมาเคลียร์เนี่ย มันก็ยังมันก็ยังคงไม่เป็นความสมหวังอะไรสิ่งเนี้ย สิ่งที่คนคนนี้คิดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาไม่ได้ action อะไรนะ อยู่นิ่งในสถานการณ์ของเขา แล้วก็โฟกัสที่งานที่เงินของเขาอยู่ในที่ที่ของเขานะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ หมอมองเห็นถึง ยังอยู่ในพลังงานของใครของมันต่างคนต่างที่จะมีความสุขนะคะของตนเองนะ คุณก็อยากจะนะจริงๆถามว่าเขาว่าอยากมีคุณในชีวิตไหมก็อยากมีมันก็เป็นความสุขนะคะ นะความสุขที่เคยอาจจะ เคยดูแล take care กันนะคะอาจจะพากันไปทานข้าวไปทานกาแฟหรือทำอาหารหรือทำขนมอร่อยๆให้กันทานอะไรสิ่งเนี้ยนะเป็นไมตรีที่ยื่นออกไปที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ยังมีเสน่ห์เป็นที่ต้องการของคุณ คุณก็อาจจะรู้สึกเช่นนั้นได้ด้วยเช่นกันในสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ แต่ทีนี้พลังงานไพ่ขยายนะคะ ตอนนี้มันไม่ได้มีสถานการณ์พลังงานนั้นแล้วนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะพยายามนะคะไม่คิดอะไรหรือไม่ยึดติดกับ กับคำตอบที่มันไม่เคยได้รับหรือขาของเขาที่เขาเดินห่างออกไป หรือนะคะตัวคุณเดินห่างออกมาจากพลังงานความสัมพันธ์นะคะคุณพยายามจะปล่อยให้มันเป็นอิสระคือแบบ ไม่คาดหวังไม่รู้สึกอยู่ห่างกันแล้วไกลแล้วคุณอยากจะเดินออกจากสถานการณ์นี้เพื่อจบนะคะแต่ในใจเวลาที่เราอยู่กับ ความเงียบนะเสียงของหัวใจตัวเองเนี่ยนะมันก็พยายามจะตระหนักรู้เหมือนตระหนักรู้ว่าเมื่อก่อนที่มีคนคนนี้อยู่ชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้แห้งเหี่ยวมันไม่ได้แห้งแล้งมันไม่ได้เงียบเหงานะคะมันก็ยังต้องการแต่ทำยังไงได้ล่ะต้องยอมรับว่าเขาคนนั้นได้หายได้จากเราไปแล้วหรือตัวเราจากเขามานะคะความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถคาดหวังได้อยู่ในห้วงอารมณ์ของความระลึกนึกถึงคิดถึงเท่านั้นเองในความเงียบของทั้งสองฝ่ายนะคะมังกร แนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นะคะ หมอเห็นถึงพลังงานของการที่อยากจะกลับมาแก้ไข จริงๆไพ่พลังงานของ The World นะคะแนวโน้มเนี่ยเช่น ความรู้สึกเนี่ยการตามหาคำตอบหรือปัญหาหรือการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันคงจะต้องจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างเช่นใครบางคนนะคะอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้เช่นการหยุด นะคะการจบสิ้นไม่ติดต่อสื่อสารมีใครสักคนที่อาจจะโทรหากันก่อนมีใครสักคนที่อยากจะคุยนะคะเพื่อกลับมาแก้ไขเพื่อกลับมาเดินทางมาเจอกันนะคะเพื่อกลับมาเจอหน้ากันอะไรสิ่งนี้นะคะแต่ทีนี้มันมันมีความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกว่ายังยังทนไหวนะคะคุณอาจยังจะทนไหวเช่น อดทนรอหรืออดทนที่จะไม่โทรหาเขาอดทนเป็นฝ่ายให้เขาโทรหาก่อนคนคนนั้นก็อาจจะคิดสิ่งนี้ก็ได้เช่นกันว่ายังไม่สามารถมาเจอหน้าคุณได้ยังต้องทำงานหาเงินนะคะยังไม่ใช่เวลาที่จะกลับมาแก้ไขนะคะต่างคนต่างยังอยู่ในความสุขหรือพื้นที่ของตัวเองอะไรสิ่งนี้นะคะ แต่ทีนี้พลังงานนี้มันจะต้องจบไปก่อนนะคะจบไปก่อนว่าโอเคเราอยากจะรับ รับพลังงานคือเอ่ออยากมีคุณในชีวิตเช่นเขาจะโทรหาคุณเขาอยากเดินทางมาเจอคุณเขาอยากเจอคุณเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วตัว คุณเป็นความสุขของเขาตัวเขาเป็นความสุขของคุณนะคะมีสถานการณ์ยังจะต้องอดทนอดทนก่อนนะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะพลังงาน The World บางทีคุณอาจจะ คุณอาจจะแบบว่าไม่ไม่อยากหาคำตอบและไม่ว่าคนนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ฉันก็จะไม่ทำอะไรฉันก็จะมีความสุข ในพื้นที่ส่วนตัวของฉันโดยที่ไม่ได้มีเขาคนนั้นอาจจะเป็นสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ราศีมังกรลัคนามังกรคนที่คุณไปเกี่ยวข้องนะคะทหารตำรวจวิศวกรเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ราศีกรกฎราศีกันนะคะคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะพลังงานชาวธาตุดินที่ขึ้นมาสูงมากๆเลยนะคะธาตุดินอาจจะเป็นราศี เอ่อพฤษภได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะนะขอคำแนะนำให้มังกรนิดหนึ่งนะคะใน เอ่อครึ่งเดือนหลังของ เดือนมิถุนายนนะคะ ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะพลังงานไพ่บอกว่า คุณน่ะนะคะ นึกถึงนะเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตนะอยากได้รับการติดต่อสื่อสารอยากได้รับข่าวนะคะอยากจะตัดสินใจแล้วก็รอคอยคือมันเหมือนว่า ความรู้สึกความรักที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันดีเราอยากได้ ได้รับการติดต่อสื่อสารหรืออยากโทรหาเขาหรืออยากให้เขาโทรหาเราเนี่ยนะคะแต่คุณก็มีความลังเลใจก็คือ เรามีความลังเลใจว่าเหตุการณ์ในอดีตหรือความสุขในอดีตเนี่ยมันสามารถย้อนกลับมาเป็นอนาคตได้จริงหรือเปล่าถ้าคุณโทรไปคุณไม่แน่ใจและคนคนนั้นก็อาจจะไม่ได้แน่ใจด้วยเช่นกันว่าไอ้ความรักที่เคยดีกันในอดีตเนี่ยถ้าเขาอะโทรหาคุณแล้วมีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร เขาก็ไม่มั่นใจว่าในระยะทางนะคะอาจจะมีการแบบอยู่ไกลกันนะคะต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ เขาซึ่งเป็นคนเดินทางหรือคุณเป็นคนที่เดินทางเนี่ยนะคะมันจะเป็นความมั่นคงหรือความแน่นอนได้หรือเปล่าในอนาคตนะคะมันเป็นไพ่ของการอยากได้รับข่าวดี จากคนที่เคยหายไปนะคะแต่หมอไม่รู้หรอกนะว่าคนนั้นจะเป็นคุณที่เป็นคุณที่โทรไปหรือเป็นเขาที่โทรหาคุณนะไพ่มาแสดงออกถึงพลังงานสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เรารอคอยในอนาคตอาจจะเป็นเป็นเพราะว่าต่างคนต่างรอคอยให้อีกฝ่ายหนึ่งง้อนะคะอันเนี้ยหมอเห็นถึงพลังงานของสถานการณ์นี้แต่หมอไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะง้อเขาหรือเขาจะง้อคุณเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ สมมุติว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะถ้าคุณมีคำถามนะเพื่อเอาคำตอบเป็นของคุณเอง นะโอนยอดผ่านบัญชีกสิกรที่ให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็ กดแอดไลน์ ไอ ดี มาส่ง sales slip แล้วเราจะมาหาคำตอบร่วมกันนะคะว่าเขาจะโทรหาคุณไหมหรือคุณควรโทรหาเขาก่อนและความสัมพันธ์จากนี้ไปหกเดือนหรือในอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์มันจะไปได้ไหมให้เจาะจงดูแบบส่วนตัวถ้าคุณนะคะสนใจอยากได้คำปรึกษาคำพยากรณ์จากหมอแจนนะคะ เอาละค่ะสมาชิกช่องนะคะอัปโหลดคลิปวิดีโอแล้วคุณจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครสมัครสมาชิกช่องกดที่ลิงก์หกสิบห้าบาทหรือสองร้อยบาทนะคะทำตามขั้นตอนในคลิปในคลิปวิดีโอที่บอกของ YouTube ได้เลยนะคะก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครเป็นสิทธิพิเศษของทางช่องนะคะเอาละค่ะหมอแจนเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรอยู่ตรงนี้นะคะครึ่งหลังของมิถุนายนก็น่าจะประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อไม่พลาดในการชมคลิปครั้งต่อไปนะคะขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ